มาครับก่อนอื่นต้องสวัสดีพี่น้องชาวลาดเดย์กันด้วยนะครับ มาเป็นไงบ้างครับคุณดูหลังไปเที่ยวปีใหม่มา ส่วนผมไปเที่ยวปีใหม่มาไข้ขึ้นเลยครับคุณดู ดูเสียงดิน้ำเสียงแปลกๆเลยครับ ไปเที่ยวมาโหหลายวันไข้ขึ้นจนได้นะครับคุณดู มาปีใหม่ หลังปีใหม่มาเดี๋ยวผมขอลงสคริปต์ก่อนแล้วกัน ตอนนี้เสียงผมไปหมดแล้วครับคุณดู มาเข้ามาตอนแรกแล้วก็เข้ามาก่อนแรกแล้วก็ฟาร์มไม้สร้างบ้านก่อนนะครับคุณดู พูดถูกพูดผิดไปหมดแล้วตอนนี้ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็สร้างบ้านอัพพินหินอะไรหมดแล้วทำ quest ลูกซองอะไรก็ทำหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็ออกไปล่าคนกันต่อนะ นี่ม้าผมก็ส่งมาเป็นที่เรียบร้อยละ หน้าเขายิงนัวกันเลยครับคุณดู มาผมก็ลงไปหลอยหลังเขานะ เฮ้ยเขาเห็นว่ะเฮ้ยซองแฝดด้วย โหลูกกระสุนหมด นี่หัวเน้นๆ เฮ้ยไม่โดนโอ้โห damage ไม่ขึ้นนะ นี่แน่ล่วงไปโหของอย่างเยอะ ไปครับคุณดูเราของกลับบ้านดีกว่านะ ตอนนี้คือเสียงไข้หวัดขึ้นจมูกเลยครับคุณดู โอ้บัตรเขียวเก็บมาทำไมวะเนี่ยทิ้งไปหมดเลย นี่บ้านเราก็อยู่ใกล้นะครับคุณดู อยู่แต่จบกลางนะ เฮ้ยหน้าผมมีตัวว่ะ เหมือนว่าเขาจะไปเข้าบ้านผมนะบ้านผมไม่มีโค้ดล็อกด้วยนะ รื้อปิดนะไปรื้อประตูทิ้งก็โคตรสวยเลย ดูดิอยู่ในบ้านด้วย เฮ้ยเหมือนว่าจะเป็นลูกซองแฝดด้วย มาผมก็เล่นแบบอือๆหน่อยนะครับคุณดู เพิ่งกลับมาเล่นนะวันนี้เป็นวันแรกด้วย รื้อแม่งเลยโหโห ขอนัดเดียวรู้เรื่อง นี่ไอ้ดำ นี่แน่โดนไป โหของ เฮ้ยมาอีกตัวหนึ่ง โอ้โห เป็นที่เดียวกันหรือเปล่าวะคุณดู แต่ประเด็นคือผมไม่ยอมไงตอนนี้มีแต่ลูกโม่ละ ดวงโคตรสวยตอนนี้ โอ้โหไม่ตาย โหเก็บโคตรไวไม่เหลือสินจากไว้เราเลย ไปกับคนดูเราตามเขาไป อย่าไปหวั่นนะ มาตอนนี้ผมก็ตามหลังเขามาติดๆนะ มาเขาก็ไวกว่าผม นิดหน่อยไม่นิดหรอกมั้งไปนู่นละ ดูดิหายแบบนี้จะโซนดีครับคนดู จอดลงแบบนี้ก็เสร็จโจรดี นี่นี่นี่แน่นี่แน่ ยิงคนนี้ก่อน โหของอย่างเยอะดูขวดน้ำดี โถดูไม้หินแร่ดิอย่างเยอะ โอ้โหครับคุณดูโดนมาบักลงหลัง ก็สวยแบบนี้ไกลสวย มาตอนนี้ผมก็มีไม้กระบองคู่ใจกับม้าคู่หูนะเฮ้ยถูกแล้วดี มาเดี๋ยวผมก็จะเลดบ้านหลังนี้นะเพราะมีระเบิด quest อยู่ ดูดิน่าจะเป็นบ้านผู้เล่นใหม่นะครับคุณดูดูดิขอเฮ้ยดูดิ บ้านทรงแปลนแปลกๆนะ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับคุณดูเดี๋ยวเราขึ้นไปเลดบ้านก็ดีกว่านะ เผื่อว่าจะมีของมาต่อตุนอะไรเราบ้างนะ แปะเลยครับคุณดู3ลูก เน้นๆ1ลูก2 3 3ลูกครับคุณดู นี่บ้านแตก ประเด็นคือเราขึ้นไปยังไงวะนี่มีไต่ตรงนี้ด้วยนะไต่ขึ้นไป นี่แน่ฉลาดจริงๆเรา ไปดูของในบ้านกันครับคุณดูโหประตูซ้อนด้วย นี่แน่อยู่ทางนี้โหเผาแร่ไว้ด้วยนะโหดูเหล็กดิ400กว่า นี่เราก็เก็บไม้หมดเลยบ้านตัวนี้จนอยู่ โหดูคลองดีมีคลองด้วยดูคลองดี โอ้โหบ้าน นี่แน่มีลูกซองด้วยครับคุณดูสวยเราได้ต่อตุนละ แต่ตอนนี้เสียงผมไม่น่าจะต่อตุนละ <laughs> เสียงโคตรแอบเลยคุณดู <coughs> ส่วนนี้น่าจะเป็นห้องบิวนะ นี่ ดูของในบิวดี กดเกลือ แต่ไม่เป็นไรครับคุณดูต้นเกมเราเอาอะไรมากนะ ไปกลับดีกว่า เอาทำไม ผมแปะระเบิดไปลูกเดียวนะโหอุตส่าห์แปะไป2 ครั้งไม่ติด เน็ตโคตรดีเลย นี่เราผ่าน quest ละ ไปครับคุณดูกลับบ้านดีกว่านะของตอนนี้ของเยอะอยู่ <coughs> ของเยอะอยู่แต่เสียงไม่ไหวละ โหมาคอบักอีก เกือบรวยแล้วเมื่อตะกี้อ่ะโดนมาบักลงหลังนะ โหถ้ามาไม่บักนะบอกเลยว่ารวย ดูของดีอย่างเยอะ มาตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านละแต่มีคนมาป่วนแถวบ้านนะเราลงสั่งสอนเขาซะหน่อยล่วงไป ดูสิโหมีคำอยู่ 1,000 โหมีสปริงด้วย โอ้โหมีนี่ด้วยครับคุณดูเห็ดเป่าครับเห็ดไม่เป่านะ ดูดิตอนนี้บ้านผมก็แหว่งอยู่ ไม่มีใครทำนะครับคุณดูทำเองนะลื้อเองนักเลงพอ <laughs> เฮ้ย มาผมก็อัพบ้านดีกว่านะ บ้านตอนนี้ไม่ปลอดภัยละ เหลือ400นี่อัพฝั่งด้านนอกก่อนละกัน ตอนนี้ระเบิดก็มีอยู่8ลูกนะ มามีตัวแย่งมีคนแย่งตัวฟ้าเราไปครับคุณดู เราต้องเอากลับนี่แน่โดนไปดี เดี๋ยวของดีฝูสัตโอ้สปริง10 อัน นี่กลับบ้านก่อนละกัน <coughs> กลับบ้านกินยาแป๊บ ไปครับคุณดูกลับบ้านดีกว่า วันนี้คลิปน่าจะสั้นหน่อยนะครับคุณดูเพราะว่าผมไม่ไหวจริงๆ นี่ด้านหน้าผมมีตัวนะ เฮ้ยจะเล่นเจิงเหรอวะไอ้หนุ่ม ลงดี ก็ลงหรือเปล่าครับคุณดูดูดิ เฮ้ยก็ลงว่าพี่นักเลงนี่ว่า อย่าซีเลงเดี๋ยวโดนซูลิง อุ้ยมาดีอยากโดนซูลิงบ้าล่านี่แน่ล่วงไปดี อย่าซีเลงนะเดี๋ยวโดนสลิงเดี๋ยวสลิงแตกเฮ้ยพี่ก็เกินไป เฮ้ยด้านหน้าเรามีคนยิงว่ะคุณดู เราได้โอกาสแบบไปลอย ก็ยิงอยู่ในถ้ำนะผม <laughs> ไม่กล้าลงไป เดี๋ยวสลิงผมจะแตกเอานะครับคุณดูขี้เกียจลงไป มาตอนนี้ผมก็ว่าจะ หาคนยิงเรื่อยๆแล้วกัน เหมือนว่าบ้านหน้าผมกำลังมีตัวอยู่นะ เฮ้ยเปิดประตูเฮ้ยหวัดดี หวัดดีบักชอย เฮ้ยบักชอยไม่เห็นผมเหรอครับมาผมน่าจะบักแบบนี้ก็ เสร็จโจร เฮ้ย <laughs> ผมไปเก็บบิวเขาสตันเลยครับคุณดู อยู่นี่หรือเปล่าวะ ผมจะเนียนดิบบ้านก่อนนะครับคุณดู ขี่ม้าดิบบ้านคือเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรดีเลยถ้ามาบักนะ มาแล้วเข้ามาแล้ว บักชอยเอ็นคอยบอ เขายืนนิ่งอยู่นะเหมือนก็จะเช็ค รู้ดีอีกนะครับคุณดูทรงรักคนนี้น่าจะรู้ดีนะ รู้เยอะด้วยไงเราดูดิยืนนิ่งเลยไม่ยอมเปิดประตูให้ผมเข้าไป เปิดดีไอ้นุ่ม <laughs> เขาน่าจะรู้ตัวนะครับคุณดูว่าผมอยู่ในบ้านนะเมื่อตะกี้ผมไปเก็บบิวนะไม่น่าเก็บเลย เฮ้ยอ่านหน้าไปแบบนี้ตาจ้องตาสายตาเราจ้องมองกัน รู้สึกเสี้ยวชาติหัวใจ ยี่บาบอนะ เปิดประตูให้คอยแน่ ผมก็ไม่ออกครับคุณดูอยู่แบบนี้ได้ทั้งวันนะ มาเปิดประตูเดียนุ่ม <laughs> ไม่น่าเก็บบิวเลยครับคุณดู ผมพลาดเองนะพลาดที่ไปเก็บบิว ดูดิเขาโคตรระแวงนะตอนนี้ดูดี แม่สาวน้อยแม่สาวน้อยยืนทำอะไรอยู่แม่สาวน้อยนี่เก็บโจไฟเก็บขวานโจไฟฮีงงดีงงดีขวานคอยหายไปไหนนอ ยืนงงเลยดีกับคุณดูสถานแบบนี้สถาน เฮ้ยตำต่อยต่อยนี่ต่อยลมนี่อยู่นี่หรือเปล่าเฮ้ย มันรู้นะรู้ดีจัดรู้ดีจักเราเฮ้ย พูดผิดพูดถูกไปหมดละรู้ดีจัดเลยเราอะ ไม่สาวน้อยเปิดประตูให้พี่ดิน้อง พี่จะเข้าบ้านไปบึ้มบิ้วอะ ยืนตึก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  เฮ้ยเปิดประตูดิแม่สาวน้อยนี่ประตูตรงนี้เปิดเลย <laughs> เขาไม่ยอมเปิดให้เรานะครับคุณดู เขารู้ดีจัดเลย เขาน่าจะเช็คชื่อนะดูดิ เฮ้ยเขาเปิดแล้วอุ้ยไม่ทันหรอไม่สาวน้อยครับมาคอน ไม่เป็นไรครับคุณดู ยังไงเขาก็ถ้าเขา คือยังไงดีวะจะพูดยังไงวะ ถ้าเขาเปิดประตูไม่เตะเป๊ะเดียวผมก็หลุดเข้าไฟ ดูนะดูนะ พอผมกดจอยวิ่งให้มาวิ่งตลอดเลยนะนี่ เปิดดิแม่สาวน้อยพี่ปวดขี้ พี่จะไปเข้าห้องน้ำ เปิดหน่อย ก๊อกก๊อก เฮ้ยก็เปิดแล้วเฮ้ยตอนนี้เราก็หลุดมาละ นี่เหลืออีกประตูนึงเหลืออีกบานนึงนะครับคุณดูจะถึงห้องบิวละ มาลุ้นกันว่าเราจะได้หรือว่าเราจะล่วง เอ้ก็เปิดมาแล้วอุ้ย ในที่สุดพี่ก็ถึงห้องบิวละแม่สาวน้อย กว่าจะถึงห้องบิวลุ้นตั้งนานเฮ้ยเขาออกไปด้านนอกแล้ว แบบนี้เราก็ได้เวลา enjoy ครับผม เดี๋ยว ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะ ตื่นเต้นว่าคุณดูลงเลยหรือเปล่าวะ เหมือนว่าเขายิงอยู่ด้านนอกนะ ลงเลยแล้วกันได้เวลา enjoy ครับผม เฮ้ยเขาเข้ามาละเหมือนรู้ดีนะเนี่ยดูดี นี่รู้ดีรู้ดีนะเราอ่ะนี่ฟังเทียงทิ้งเลย โหของ โห เยอะอยู่ ใช้ได้นี่ไงอาหารมาลูกกระสุนซองออกมาโห ฟาร์มาสเซตเหล็กโอ้โหให้เสื้อเหล็กดี มาหาฟาร์มาสมาก่อนแล้วกัน ได้เวลามันดูดีก็ตึกเลย น่าจะตำนานนะ นี่แน่นี่แน่เรายิงบิวเลยแล้วกัน แต่ตอนนี้คือเลือดไม่เต็มนะ โหระเบิดมีลูกเดียว เดี๋ยวเราค่อยแปะเวลาบิวจะแตกแล้วกัน ไม่รู้ว่าบิวจะแตกหรือว่าผมจะล่วงก่อนนะตอนนี้ นี่ยิงไปยิงไป อย่าเปิดมานะแม่สาวน้อย ยิง นี่แน่นี่แน่ เอามากันแล้วครับ เดี๋ยวผมปั๊มยาก่อน เดี๋ยวผมปั๊มยาก่อนแล้วกัน ตอนนี้คือแบบว่า แถวบ้านหลังนี้มีม้ามาขี่ด้วยนะเหมือนว่าจะรอแบบบิ้วแตกเลยวางบิ้วอะไรแบบนี้นะ นี่แน่เดี๋ยวโดนสลิงเดี๋ยวบ้านสลิงแตกแน่ไอ้หนุ่ม ใช่ครับกูดูมาบักแบบมันน่าเกลียดจริงนะผมก็โดนนะผมก็เข้าใจความรู้สึกเขานะ แต่ก็นั่นแหละมันเป็นเกมมันตำไม่ดีอะครับคุณดูเกมห่วยนะนี่ โหไม่ตันก็ดูผมมาอยู่ด้านนอกแทนละ แล้วผมจะออกจากบ้านไปยังไงล่ะครับคราวนี้อ่ะ คราวนี้คอยจะออกจากบ้านไปยังไงเนาะบักหำ เฮ้ยเปิดประตูแบบนี้เดี๋ยวก็โดนดิบเข้าบ้านอีกแน่ เฮ้ยเอาอะนี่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 แน่ นี่ผมบอกเลยบ้านเขาแตกแน่ เอามาแบบนี้ก็สวยดิ นี่ล่วงไป นี่บิวก็จะแตกละครับคุณดู ยิง2ดอกแล้วก็แปะระเบิดเลย นี่พอละ แปะระเบิดน่าจะแตกนะครับคุณดู นี่แน่เราก็ได้บ้านมาอิ่มๆหวานๆหมักหำน้อยไม่ต้องเสียใจนะ เกมมันห่วยนะ บอกเลยว่าบ้านหลังนี้ลูกซองอย่างเยอะปืนอะไรเยอะเลยครับคุณดู แต่เสียงผมไม่น่าเยอะแล้วตอนนี้เสียง แห้งแหบแล้ว ดูเขาร้องเลยโห ผมก็หัวร้อนนะครับคุณดูเจอแบบนี้มาบักดิบบ้านอ่ะผมก็เคยเป็นอยู่เท่านั้น แม่งมันน่าเกลียดจริงนะเกมไม่ปรับปรุงอะไรเลย ผ่านไปกี่ปีเกมก็เหมือนเดิม เกมมันไม่สมดุลนะ ไปคนดูเราก็ของเก็บบ้านดีกว่านะ มาตอนนี้เราก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้ว บอกเลยเราได้ของรอบนี้คือโคตรเน้นเน้น เน้นเน้นเป้งเป้งเลยครับคุณดู ดูของดี นี่อัพบ้านก่อนแล้วกันอัพบ้านโจ แล้วก็เผาแร่ให้หมดเลย นี่อัพบ้านให้เป็นเหล็กให้หมดนี่เหมือนว่า เหลืออันเดียวนะ เดี๋ยวเราก็ รอเหล็กเผาให้หมดก่อนนะค่อยอัพ นี่ไงบ้านเราเป็นเหล็กแล้วแค่นี้คนก็ไม่ข้ามแบบที่จะมายุ่งอะไรละ ไปกับดูเราเตรียมของไปจริงแอร์กันดีกว่านะเดี๋ยวแอร์เขาก็น่าจะตกละ มาครับคุณดูผมก็มาอยู่หน้าท่าเรือนะเมื่อกี้แอร์มันก็ตกไปแล้วนะ แต่ผมก็เข้าไปไม่ได้แล้วอยู่กันแบบกระโหยงเลย20ตัวนะ 20-30 ตัวอยู่แฮหมดเลยหนีล่วงไป ผมก็มาเก็บด้านนอกแต่นะลอยหลังเนี่ย นี่ล่วงไปดี ดูของดีเราก็ได้ลูกซองมาต่อตุนอีกละไปก็มาดูกลับดีกว่า เฮ้ยกลับดีกว่าเราเล่นแบบขี้ขลาดทาขาวนะ ได้ของก็กลับบ้านดีกว่าครับคุณดูฝูดูม้าดีวิ่งโคตรน่ากลัวเลย ไปครับก็ดูกลับบ้าน กลับบ้านเรารักรออยู่ มาตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ตรงที่ถ้ำล่างนะ เหมือนมีตัวคนเบาอยู่ด้านล่างด้วยนะครับ ได้เวลา enjoy พลิงแล้วก็ยิง อีนี่แน่โหรูดผมเกือบแตก เราได้เวลา enjoy ละ โหได้คนเบาโหของอย่างเยอะ โหเข้ามาละอย่างเยอะ โห ลูกซองน่ากลัวนะครับคุณดู บางคนก็ได้ของมาของที่บ้านอย่างเยอะไม่เล่นเล่นแต่ลูกซองนะแบบงกของลุงงกทำไม เดี๋ยวผมแตกอีกละแตกลูกซองตัวฟรีนะ โหด้านหน้าผมอยู่กันกี่ตัววะ2ตัวตอนนี้ที่บ้านผมก็เหลือแต่ลูกซองละ ซึ่งผมมีปืนกลเบาผมก็เล่นกลเบานะ ผมไม่งกหลอกของเพราะว่ายังไงเราก็เล่นแป๊บเดียวแล้วก็ไปละ งกทำไมเขาไม่รู้ ล่วงไปดิ เฮ้ยชุบขึ้นมา แบบนี้ไกลซวย แบบนี้คอยซวยฮีผมแตกครับคุณดู มาครับผมมาอยู่ตรงที่เขียเบิร์นนะ ตอนนี้เขามีแต่ลูกซองละ <laughs> ลูกซองคู่ใจกับมาคู่หู <laughs> เฮ้ยไอ้หนุ่มคนเบาลวงไปหู หัวเน้นๆ เฮ้ยมาดินี่แน่ล่วงสอง โอ้โหผมล่วง จบจัดเลยครับคนดูแบบนี้ จบดีครับคุณดูดูของดีตอนนี้มีแต่ลูกซองลูกซองจริงๆนะดูดิไม่มีคนเบาเลย มา ในเมื่อสถานการณ์ชอบเล่นแต่ลูกซองผมขอเล่นวางแล้วกันนี่ โอ้ขวาจะล่วงไม่ล่วงอีก ก็ตึกก็ดึดเลย ล่วงไปดี นี่ไงล่วงไปสอง โหของอย่างเยอะ ไปครับคุณดูกลับบ้านดีกว่าเฮ้ยมาอีกนี่เน่ล่วงไป โอ้โห damage ไม่เข้าอีก damage ดัน bug อีกนะครับคุณดูโอเคนะครับคุณดูผมว่า EP นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย